ถ้าตกรอบจะไปสมัครอีกไหม
สมัครครับ
ไม่ต้องหรอกเสียเวลา จริงๆ
ผมจะลองดูไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้อง เพราะผมให้คุณเข้ารอบนี้เลย เราเลือกคุณครับต่อ
หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา สั่งให้แพ้ตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตั้งหนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้ เอง แต่พอได้ยืนข้างบนที่สูงฉันก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจยังปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ หนึ่งคนบนพื้นจะเจอเจอวันคืนที่เจ็บเท่าไร เปิดดวงตาและเปิดใจ จะไม่มีอะไรมาบั่นทอนหนึ่งคนคนนี้ จะเจอสิ่งไม่ดีอีกสักแค่ไหน ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ ภาพข้างบนที่สูงได้สั่งสอน จะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้ เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจ สายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ จะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้ เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่ง ให้ออกเสมอ
ขอบคุณครับ
V สิบสอง ปอครับ ขอบคุณและขอเสียงปรบมือให้กับพระแพรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาฟังคอมเมนต์นะครับ คุณเป็ดครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะน้องปอ
สวัสดีครับ
น้องปอเป็นอีกคนหนึ่งที่ครูตั้งหน้าตั้งตารอดูโชว์ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
คือน้องปอเอาประสบการณ์ทุกอย่างตั้งแต่วีคหนึ่งถึงวีคสิบสองมาลงในสัปดาห์สุดท้ายตรงนี้ซึ่งมันสั่งสมมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นพัฒนาของน้องปอขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นพัฒนาของปอตอนออกจากบ้านต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่า ดูแล้วขนลุกอ่ะดูแล้วแบบว่าปอมีอะไรเดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวก็ออกมาด้วยอารมณ์และความรู้สึกวีคนี้เป็นวีคแบบ ชมกันเห็นๆเลยนะคะเพราะว่าครูรู้สึกว่า เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นอดทนพยายาม ยิ้มสู้กับทุกสิ่งปอ V สิบสองค่ะ
พี่ต๋องครับ
สวัสดีครับน้องปอ
สวัสดีครับ
เพลงช้าก่อนที่สูงนะครับ เป็นเพลงที่พี่คิดว่าดีที่สุดในโชว์วันนี้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
อีกเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่งเพลงแรกนะครับบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต พี่ว่าไม่ใช่ พี่ว่าไม่ได้บังเอิญนะครับไม่ได้บังเอิญเลยที่พวกเราใน Impact ที่พวกเราทางบ้านนะครับ ได้มาเจอน้องปอบนเวทีนี้เนี่ยไม่ได้บังเอิญ เป็นเพราะความหล่อความน่ารักและความสามารถล้วนๆนะครับ
ขอบคุณครับ
จะบอกให้ ไม่ที่หนึ่งและที่สองอะสงสัย
ขอบคุณครับ
อ่ะผ้าแพรนิดหนึ่งผ้าแพรมา จะบอกว่าผ้าแพรก็ยัง confirm อยู่นะครับว่า จากนักล่าฝันที่ผ่านบ้าน เอ เอฟ ไปแล้วก็ร้องดีทุกคนเดี๋ยวมาดูฝรั่งกันโชคดีปอ
ขอบคุณครับ
ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับปอครับ
สวัสดีครับ
สำหรับปอนะครับเพลง เพลงช้านะครับที่สูงเป็นเพลงที่ยากนะครับปอมี การส่งอารมณ์ที่ดีการร้องที่ดี ถือว่าทำเพลงนี้ได้สมบูรณ์นะครับ
ขอบคุณครับ
มันมันอาจจะมีมันอาจจะมีจุดที่แบบว่าเพี้ยนเพี้ยนอยู่แต่ว่าพี่ว่าถือว่าในเรื่องของอารมณ์แล้วในเรื่องของการโชว์แล้วเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับเพลงเร็วเพลงนี้พี่ชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าดูอิสระมากขึ้นซึ่งปกติแล้วเนี่ยปอเนี่ยจะมีคนที่มีอาการเครียดๆอยู่ในการโชว์หลายๆครั้งวันนี้อิสระมากดูทุกอย่างเป็นปอสวยงามไม่ว่าจะลุกจะนอนจะนั่ง ดูดีไปหมดนะครับมีพลังมากจริงๆดูใหญ่มากแล้วก็บอกได้เลยว่าเวทีวันนี้เป็นของปอ
ขอบคุณครับ
เชียร์น้องปอบท V สิบสองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณครับ